สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกู้หอทุกคนนะครับ วันนี้พญาเย็นจะมานำเสนอเมนู แกงผักขี้หุด ผักกาดนะครับ ใส่จิ้นนะครับ กำแรกว่าจะแกงผักขี้หุดล้วนๆนะครับ มันถ้าอย่าบ่ปอกินนะครับ ก็เลยไปซื้อผักกาดมาแหมนะครับ วัตถุดิบหลักๆก็มีผักขี้หุดนะครับ ผักขี้หุดหรือว่าผักเปิ๊ก บ้านผมส่วนมากจะฮ้องผักเปิ๊กนะครับ บางตี้ก็จะฮ้องผักขี้หุดนะครับ อันนี้ 2 มัด 20 บาท แล้วก็ไปซื้อผักกาดมานะครับ มัดนี้ 10 บาทนะครับ ปดโธ่นะครับ สะใจขนาด แล้วก็ผักป้อมนะครับ อันนี้ผักป้อมเมืองครับ แล้วก็จิ้นงัวนะครับ จิ้นงัวจิ้นควายก็ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเอาผักนี่ไปเด็ดไปล้างก่อน แล้วก็ไปตำพริกกันนะครับ ขั้นตอนการตำพริกนะครับ ใส่บ่าแขว่นลงไปก่อนเลย บ่าแขว่นแล้วแล้วก็ใส่แก่นหอมป้อม ตำหื้อแหลวก่อนนะครับ แก่นหอมป้อมแหลวแล้วก็ใส่ข่าสักสองแว่นนะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ครับ ซอยเรียบร้อย หลังจากตะไคร้แหลวแล้วก็ใส่พริกแห้งนะครับ ตามความชอบครับ มักเผ็ดใส่นัก บ่มักเผ็ดใส่น้อยครับ หลังจากตี้พริกเหลือกแล้วนะครับ ใส่หอมขาว หอมขาวแหลวแล้วก็ใส่หอมแดงโรยลงไปเลย หลังจากตี้หอมแดงแหลวหมดแล้วก็ใส่กะปิจ๊อนนึ่งนะครับ เครื่องเน้นๆ ครับเมนูนี้ ซอกกะปิให้เข้ากันแล้วก็ ใส่รสดีไปสักหน่อยครับ เพิ่มความอร่อย ซอกให้เข้ากันแหมกำก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ พริก แกงผักเปิ๊กหรือว่าผักขี้หุดแล้วก็ผักกาดใส่จิ้นงัวน้อยนะครับ เดี๋ยวไปพอขั้นตอนการ คั่วพริกกันเลยครับแกงกันเลยครับ ตั้งหม้อแกงให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปหน่อยครับ คั่วพริกก่อนเลย แล้วก็ พริกขิวแล้วก็ใส่ชิ้นลงไปเลยครับ จามแน่นอนครับสูตรนี้ หลังจากที่ไปออยมาแล้วก็ปิกมากวนจิ้นต่อครับ คั่วจนจิ้นเปลี่ยนสี หลังจากที่จิ้นเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่น้ำล้างโคกลงไป เติมน้ำไปเลยครับ ตั้งละไว้จนจิ้นมันเปื่อยแล้วก็จะมาใส่ผักนะครับ หลังจากที่ต้มจิ้นใกล้จะเปื่อยแล้วก็ใส่ผักที่ใส่มาแล้วนะครับลงไปเลยถึงผักกาดผักเปิ๊ก ครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณ 5-6 นาทีครับมาเปิดดูครับ ผักเริ่มสุกแล้วครับ ปิดแก๊ส ใส่หอมป้อมแต่งหน้าเพิ่มความหอมครับ ส่วนเกลือกับน้ำปลานี่ ไปปรุงเอาคนเดียวครับมักไผ่มักมัน เดี๋ยวตักใส่ถ้วยพร้อมกินครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงผักเปิ๊ก ผักขี้หุด ผักกาด ใส่จิ้นงัว ขมจำลอมซะหน่อยครับ ผักกาด ลองเอาไปเยียะไปทำต๋ามสูตรพญาเย็นผ่อนะครับ ลำครับ พริกผมมันบ่ค่อยแดงเต้าใดครับ ถ้าพริกใผแดงน้ำก็จะออกมาแดงๆ หน่อย ลองเอาไปเยียะไปทำตวยผ่อนะครับ ลำแน่นอนสูตรนี้ สำหรับวันนี้พญาเย็นก็ขอฝากไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ